เอยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้ แล้วก็อยู่กับเกม Plant versus Zombie นั่นเองนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ เล่น map นี้กันเนาะ หลายๆคนเนี่ยยังไม่อยากเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเนาะ ก็มาครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบคร่าวๆกันละกันนะทุกคน โอเค อันดับแรกเนี่ยตัวเกมเขาก็จะมีการสอนอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมก็แล้วกันเนาะ อ่ะสำหรับเกมนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็คือให้เราเนี่ยนะครับมาซื้อเมล็ดพันธุ์จากในร้านค้าเนี่ยนะครับ อ่ะแล้วเราก็เอาไปปลูก ปลูกเนี่ยเราก็จะได้พวกพืชพวกเนี้ยครับมาทำการยิงพวก brainrot แล้วก็เวลาเรายิง brainrot จนตุยแล้วนะครับทุกคน เราเนี่ยก็จะได้ brainrot มาครับ แล้วเราก็เอา brainrot เนี่ยมาใส่ แล้วก็ไอ้พวก brainrot นะครับมันก็จะทำเงินให้เราเราก็วน loop อย่างเงี้ยครับ ไปซื้อพืชมาปลูก ยิง brainrot ยิง brainrot ได้ brainrot แล้วก็เอา brainrot นะครับมาทำตังค์อืมมีแค่นี้แหละสำหรับตัวเกม ก็แค่นี้จริงๆนะทุกคน เอ่อสำหรับอย่างอื่นเนี่ยตัวเกมเขาก็ มีสอนอยู่แล้วทุกคนอืมผมก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ อ่ะทีนี้มันมีระบบอะไรบ้างใช่ไหมก็ อ่ามาอธิบายระบบเรื่องร้านค้าก่อนครับ เรื่องร้านค้าเนี่ยมันจะ reset ทุกๆประมาณห้านาทีมั้งทุกคน ก็ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยซื้อเมล็ดพันธุ์ ดองไว้เรื่อยๆนะ ต่อให้ อ่าเราจะปลูกจนครบแล้วเนี่ยไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับ อ่าผมก็แนะนำว่าให้ซื้อดองอยู่ดี เพราะว่ามันจะมีช่วงอีเวนต์ครับอารมณ์เหมือนช่วงกลายพันธุ์ก็คือมันจะเกิดอีเวนต์เนาะอ่ามันจะเป็น global เลยมั้งก็คือเกิดทุกเซิร์ฟพร้อมกันนะครับ ทีเนี้ยพออีเวนต์มันเกิดใช่ไหมเราก็เอาพวกพืชนะครับมาปลูกมันก็จะติดพวกกลายพันธุ์ครับซึ่ง damage เนี่ยมันก็จะคูณ นี่อย่างเช่นในตัวนี้เลยทุกคนเห็นไหม คือ damage แรงมากนะครับอย่างเช่นดอกทานตะวันเงี้ย damage มันจะอยู่ประมาณแบบไม่กี่ร้อยครับแต่พอมันติดกลายพันธุ์เนี่ยมันก็จะนี่เลยครับ ดู damage คูณสี่คูณสามอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมก็แนะนำครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ อ่า ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอ secret เลยทุกคน <laughs> ผมเคยเจอ godly เนี่ยแค่ สองสาม ครั้งเองนะครับไม่รู้ว่าดวงซวยหรืออะไรเนาะ อ่ะมันก็จะรีไปเรื่อยๆครับเราก็อ่าคอยมาซื้ออยู่เรื่อยๆเนาะซื้อดองไว้ อ่ะต่อมาครับก็จะเป็นระบบร้านค้า ระบบร้านค้านะครับสำหรับหัวข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นการขาย brainrot ครับก็คือถ้า brainrot เต็มเนี่ยเราต้องขายเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มพอเวลาเราได้ตัว rare เนี่ยมันก็ เหมือนแบบยิงทิ้งอ่ะอืมก็ต้องคอยมาขายนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นขายพืชขายพืชที่อยู่ในกระเป๋าเราครับ ก็อย่างสมมติแบบปลูกไปแล้วใช่ไหมเราไม่ชอบใช่ไหมครับก็เนี่ยครับอันนี้ขุดขึ้นมาได้เนาะ อ่ะพอมันเต็มเนี่ยเราก็มาขาย ทีเนี้ยถามว่าเฮ้ยพี่ครับผมกดไปแล้วมันขายหมดเลยอะทำไงไม่ให้มันขายหมดครับ ให้เราคลิกขวาครับ มันจะเป็นรูปหัวใจ ก็คืออันนั้นเนี่ยเราจะไม่ขาย หรือว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ขายนะครับ อันที่เราติดหัวใจไว้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี sell this sell this เนี่ยก็คือมันจะขายอันที่เราถือครับ อ่ะ อย่างเช่นผมถือทานตะวันเนี่ย ผมก็กด sell this ไป อ่ะ มันก็ได้ขายแค่ทานตะวัน อ่า ขายเฉพาะที่เราถือเนาะ อ่ะ ต่อไปครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์ อ่า ระบบเกียร์เนี่ยก็จะเป็นไอเทมช่วยเราครับ ในการเล่น ก็จะมีพวกกระถางนะครับ ไม่ใช่กระถาง กระแป่งน้ำ เดี๋ยวเรียกกระแป่ง เดี๋ยวโดนแซวอีก อะไรกระแป่งครับพี่ ก็ถังน้ำแล้วกัน อ่ะ ถังน้ำนะครับ เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรานะครับ ปลูกพืชได้เร็วขึ้น เพราะว่าเวลาเราปลูกพืชนะครับ มันจะมี cooldown เนาะ อ่า เราก็สามารถนะครับ เอาถังน้ำเนี่ยมาลดได้ มันก็จะช่วยลด cooldown ได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ระเบิด ระเบิดเนี่ยมันก็มีไว้ freeze ครับ freeze ก็คือแช่แข็งแบบเนี้ย เอาไว้ปาใส่ brainrot เนาะ อ่ะ ก็สามารถช่วยได้ครับ เวลาแบบ brainrot ยิงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าทุกคนดองเมล็ดพันธุ์ไว้เนี่ย แล้วมาปลูกในช่วงอีเวนต์ อย่างเช่น อีเวนต์ frost มันก็จะติดพวกน้ำแข็งอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เวลามันยิงเนี่ย มันก็จะแช่แข็งให้เราเลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อระเบิดนะครับ อ่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ถ้า damage มันไม่พอเนี่ย เราก็สามารถนะครับที่จะโยนช่วยมันได้นะ อ่ะ เนี่ยผมโยนให้ดูครับ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้เลย อ่ะ ตัวไหนแร่ๆเลือดเยอะๆ อ่า พืชเราไม่โหดเนี่ย ก็ซื้อดองดองไว้นะครับ เหมือนกันเลยนะทุกคน ผมแนะนำว่าให้ซื้อดองเหมือนซื้อเมล็ดพันธุ์เลย แล้วก็นิดนึงครับทุกคน ในการที่เราจะเปิดไลน์เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับ ปลูกพืชไว้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเปิดช่องใหม่ เพราะว่า อ่า เวลาทุกคนเปิดช่องใหม่นะครับ แล้วถ้าทุกคนยังไม่มีพืชใหม่อะ brainrot นะครับ มันจะชอบไปเดิน พอ brainrot ตัว rare ไปเดินเนี่ย บางทีทุกคนย้ายตัวไม่ทันนะครับ ก็ อืม นั่นแหละ แนะนำว่าให้ปลูกพืชไว้ก่อน แล้วค่อยเปิด พอเปิดปุ๊บเราก็เอาพืชที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาวางนะครับ อ่ะ มันจะได้ไม่ปวดหัวเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบเปิดครับทุกคน เนี่ยเงินผมมีตั้งเจ็ดร้อยกว่า เอ็ม แล้วอะ ผมยังไม่รีบเปิดเลยนะ เพราะว่าผมอยากมีพืชดีๆก่อนนะครับ เราค่อยเปิด เพราะว่าถ้าเราไม่มีพืชดีๆหรืออะไรเงี้ย พอเปิดไปก็อย่างที่บอกเนาะ มันชอบมาเดิน แล้วเราเนี่ยก็ต้องคอยย้าย brainrot นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ย้ายพืชของเรา เออมันก็ปวดหัว ผมก็แนะนำว่า อ่า ไม่ต้องรีบครับทุกคน เปิดไว้สักประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ พวก brainrot ที่เราได้มา เอาแบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็เป็น trick ครับ ปกติเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีคนมาไล่เดินเก็บเงินอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ผมใช้ trick นี้ครับทุกคน ก็คือผมเนี่ยจะกด equip best brainrot เลยครับ มันจะเอา brainrot ตัวที่ดีที่สุดในคลังเราเนี่ยมาใส่ไว้ นี่ตามจำนวนเลย อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ คือเราไม่ต้องมานั่งแบบ เฮ้ย อันไหนแบบบวกเงินเยอะกว่ากันนะครับ กด Equip Base ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือที่ผมบอกนะครับว่าไม่แน่ใจว่ามีคนเนี่ยเดินเก็บเงินแบบนี้หรือเปล่านะ ก็คือผมเนี่ยกด Equip Base อะมันก็เป็นการดูดเงินเข้ากระเป๋าโดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกันครับ ก็คือเราไม่ต้องมาเดินเก็บอะเนาะ แล้วก็เป็นการใส่ Brainrot แบบอัตโนมัติด้วย อ่ะ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับในการเก็บเงินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มันจะเปลี่ยน Brainrot ที่ดีที่สุดเนี่ยให้เราเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน ทุกครั้งที่เรากด อ่ะ ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆครับ แล้วก็ต่อไปครับ อ่า เป็นอะไรดี อ่ะ เป็นระบบ fill แล้วกัน ระบบ fill เนี่ยก็คือเราจะต้อง rebirth ก่อนนะครับ หนึ่งรอบ นี่ rebirth เนี่ยผมเตือนไว้อย่างหนึ่ง Brainrot ทุกคนนะครับ จะหายหมดเลย หายหมดนะครับ ตัวในคลังก็ไม่เหลือครับ ไอ้ที่เราติดหัวใจไว้เนี่ย ไม่เหลือสักตัว เกลี้ยง ยังไงก็เกลี้ยง แต่ก่อนหน้านี้มันสามารถนะครับ ย้ายได้นะทุกคน ย้ายไปไว้ใน ไอ ดี รอง แล้วเราก็กด rebirth แล้วก็อ่าค่อยไปเอาคืนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะทุกคน เหมือนมันจะเทรดไม่ได้แล้วครับ คือแอดมินเขาแก้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามานะครับ ไปหาซื้อพวก Brainrot ไปหาพวกอ่าซื้อพืชแบบโหดๆมา ก็คือไม่ต้องเล่นเลยครับทุกคน คือเข้าเกมมาถึงเนี่ย ถ้ามีเงินนะ โหดเลย ก็คือโหดเลย แค่นั้นเลยทุกคน เออ มันเลยแบบ เกมมันเลยไม่สนุกสนุกมั้ง เขาก็เลยปิดระบบเทรดไปก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเทรดได้เมื่อไหร่นะ แต่ต่อให้ Brainrot ทุกคนจะหายเนี่ยก็อ่าไม่ต้องเสียใจครับทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่ทุกคน rebirth อะโชคทุกคนจะเพิ่มขึ้น แล้วไอ้พวก Brainrot พวกเนี้ยครับ มันก็จะออกมาง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละครับทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสมันครับ rebirth ยังไงก็โหดขึ้นครับ แล้วก็โชคเยอะขึ้นด้วย ได้ตัว rare ๆง่ายขึ้นด้วยนะ อืม เมื่อกี้หลุดไปนิดนึงนะครับทุกคน ลากยาวเลย กลับมาระบบ fill ใหม่ ระบบ fill เนี่ยก็คือเราจะต้อง rebirth ขั้นหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วเราก็เอาพืชนะครับหนึ่งอันมาใส่ อย่างนี้ แล้วมันก็จะบอกนะครับว่าอาจจะต้องใช้ Brainrot อะไรนะครับ เราก็ไปหาตัวเนี้ยเอามาใส่ พอเราใส่ปุ๊บเราก็กด fill ได้เลยทุกคน เราจะได้ Brainrot มาครับ Brainrot เนี่ยมันก็แล้วแต่เนาะ คือยังไงดีอะผมเปิดสมุดให้ดูแล้วกัน อย่างเช่น อ่าไอ้กล้วยครับ ตัวกล้วย นี่ปกติเนี่ยเราก็จะได้แต่กล้วยแบบนี้ใช่ปะ แต่ถ้าทุกคน fill นะครับ ทุกคนจะได้ไอ้กล้วยโลมาที่เป็นสีชมพู เนี่ยมันได้จากการ fill เท่านั้นมั้งทุกคน แล้วก็มันจะโหดกว่าไอ้กล้วยปกติด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้า fill ได้ก็ fill ครับทุกคน เราจะได้ Brainrot ที่โหดๆ แต่สำหรับผมเนี่ยผมขี้เกียจ fill นะ ผมก็ใช้ตามที่ผมมีอ่ะ เพราะว่าเงินมันก็แทบไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วอะทุกคน ใช้แค่ซื้อพืชอย่างเดียวนะครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้แพงอะ ใช่ไหม เออผมก็เลยแบบว่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับมีเท่าไหร่ก็ใช้มันเท่านั้นแหละ แต่ที่ผมซีเรียสจริงๆเนี่ยก็คือตัวพืชครับทุกคน อ่ะลืมบอกไปครับอ่าเวลาเรา rebirth เนี่ยมันจะหายแค่ brainrot ครับแต่พืชเราไม่หาย อ่ะผมก็เลยซีเรียสเรื่องพืชมากกว่าเพราะว่าพืชเนี่ยมัน rebirth ยังไงมันก็ยังอยู่เนาะ แต่ brainrot เนี่ยมันเปลี่ยนตลอดครับผมก็เลยแบบอืมช่างมันแต่พืชเนี่ยมันอยู่ตลอดจริงๆนะก็คือแบบค่อนข้างซีเรียสเลยแล้วความสนุกมันอยู่ตรงไหนครับทุกคนความสนุกเนี่ยก็คือเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปลูกให้พืชเรามันติดกลายพันธุ์ครับทุกคน นี่เราก็จะได้แบบพืชที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่แบบติดกลายพันธุ์ damage เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ นี่แหละมันสนุกตรงปลูกพืชเนี่ยแหละ คือกว่าจะได้พืชแบบ อ่าต้นใหญ่ๆเนี่ยมันยากมากเลยนะทุกคน แบบบางคนเนี่ยเล่นแบบโหดมากอะ แต่พืชต้นใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเลยก็มีนะครับ เออแล้วก็ยิ่งแบบพืชแรๆติดกลายพันธุ์เนี่ยโหยผมบอกเลย ตีโคตรแรงครับทุกคน คือแค่ใหญ่ก็เท่แล้วอะติดกลายพันธุ์อีกตีแรงด้วยเท่ด้วย นี่อย่างทันตะวันผมครับ ตีสี่พันนะทุกคน แต่มันไม่ค่อยแรงเนาะเออแต่มันเท่มันใหญ่ แต่อันเนี้ยครับมันแรงกว่า damage เยอะกว่า ครึ่งหนึ่งอะ แบบอันนี้ถือว่าไม่ใหญ่เลยนะทุกคนถือว่าเล็กมากอันเนี้ย โหบางคนนี่แบบโหเบลอเลย อ่ะก็ประมาณนี้แหละทุกคนคร่าวๆครับจริงๆเนี่ยมันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้กันละกันเนาะ อ่ะก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันผมหวังว่าทุกคนดูแค่นี้ก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เอาไว้เพียงเท่านี้เลยถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย